นับได้ว่า ซี พี ยู amd ที่เป็นซีรีส์ แปดพัน ซีรีส์ G นะผมบอกเลยว่ายอดนิยมมากในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าตัว performance ของ ซี พี ยู นั้นผมค่อนข้างแรงทีเดียวเชียวเลยครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู นั้นสามารถเล่นเกมระดับสูงๆ ได้ดีเลยก็ว่าได้ครับผม ซึ่งเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี นั่นเองครับผมเป็นตัวล่างสุดในซีรีส์ แปดพัน G Series ครับซึ่งเราเนี่ยจะเอามาทดสอบประสิทธิภาพครับผมในการเล่นเกมดังๆ แรงๆนะผมว่าเล่นได้จริงหรือเปล่าครับผมซึ่งตัวนี้ครับมี performance อยู่ที่ หก core สิบสอง thread ด้วยกันครับและ boost speed เนี่ยอยู่ที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์เลยนะครับผมและค่าตัวครับบอกเลยว่าเบามากครับผม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับผมแค่จัดสเปคนั้นไม่ต้องมีการ์ดจอผมก็เล่นเกมได้แล้วครับไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูครับผม อย่างที่บอกไปครับเมื่อต้นคลิปครับผมกับ AMD Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี เนี่ยหรือ แปดพัน Series นะผมเขาเอาตัวชิปนะผมที่เหมือนอยู่ในบนคอนโซลครับเอามายัดใส่ตัว ซี พี ยู พี ซี แล้วนั่นเองครับผมใครๆก็คงคุ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี เอส ห้า Xbox นะหรือรวมไปถึงบน Tesla นะผมซึ่งมี performance ค่อนข้างดีทีเดียวเชียวครับและวันนี้นะผมแอดมินเคียวครับก็จะมาทดสอบ performance ครับผมกับ ซี พี ยู นะฮะที่เขาเนี่ยเปลี่ยน gen ใหม่และพัฒนาออกมาเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น และมี เอ ไอ แฝงเข้ามาในตัว ซี พี ยู ด้วยครับผมบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วครับ และในสเปคครับที่เราเอามาทดสอบเนี่ยก็คือ ซี พี ยู ของเราเลยนั่นเป็นพระเอกมากเลยครับ Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี นั่นเองผม และเมนบอร์ดนะครับผมที่รองรับได้แบบแน่นอนเลยก็คือ Socket เอ เอ็ม ห้า ครับจาก Gigabyte Aero บี หกห้าศูนย์ นั่นเองครับผมแรมนะครับผมเป็น สามสิบสองกิกครับ bus ห้าพันสองร้อย ครับผมจาก Kingston Fury Beast แบบมีไฟ อาร์ จี บี นั่นเองครับผมส่วน Power ครับให้มาแบบชิวๆเลยผมตัว ห้าร้อย วัตต์ก็สามารถใช้เล่นเกมได้แล้วครับผมเพราะว่ามันใช้ ซี พี ยู แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับหรือใครเนี่ยที่หวังอัปเกรดในอนาคตครับผมคุณก็ใส่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้ครับผมและไฮไลท์สุดเลยครับผมการ์ดจอที่มาพร้อมกับชิป ซี พี ยู ครับผมที่เป็นพระเอกของเราเลยนั่นก็คือ Radeon เจ็ดสี่ศูนย์ เอ็ม Graphics นั่นเองครับผมและ Performance ครับผมที่เราทดสอบนะครับผม Single Thread เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนนครับผมถ้าเรียกง่ายๆก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ เองอีกขาดอีกจุดหนึ่งเองครับส่วน Multi Thread ครับผมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบหก ครับผมนับได้เลยว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงค่อนข้างดีทีเดียวเชียวครับส่วนเรื่องการทดสอบเกมนะผมจะพลาดไม่ได้เลยครับผมกับเกมแรกครับกับ Forza Horizon ไฟว์ นั่นเองผมในค่า performance ของ ซี พี ยู นะผมใช้ค่า ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับและกราฟิกที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู เนี่ยเรียกได้ว่าใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยครับผมก็คือ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ frame rate ที่ออกมานะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ frame rate เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นชิปที่มี ซี พี ยู เพียวๆเนี่ยเล่นเกมได้แบบลื่นๆจริงๆครับและอย่างที่บอกไปผมว่าเล่นเกมแบบโหดๆได้นะผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับกับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับผมถึงแม้ครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า frame rate นะครับผมแต่ดูภาพครับผมภาพก็ยังสวยงามครับผมและยังเล่นแบบไม่มีกระตุกเลยนะผมถ้าใครเอาไปเล่นเกมแบบชิลๆในราคาประหยัดประหยัดครับผมบอกเลยครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้ครับผมเล่นได้แบบเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วเลยครับและเกมนึงครับผมที่เป็นแบบยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare สอง ครับผมดูครับผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับผมกับเกมนี้ครับถึงแม้ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ สามสิบ ห้าสิบ สิบ frame rate นะครับผม แต่ดูภาพที่ออกมาครับ สวยเลยนะครับผม และที่สำคัญถึงแม้ระเบิดต่อหน้าเนี่ย frame rate ก็ไม่ได้ตกลงไปต่ำกว่า สามสิบ เลยครับผม ที่สำคัญไม่มีอาการงอแงกระตุกใดๆทั้งสิ้นเลยครับผม เล่นได้แบบโหดๆแบบนี้เลยครับผมต้องบอกเลยว่า performance ของ AMD Ryzen ห้า แปดพันห้าร้อย จี เนี่ยบอกเลยว่าว้าวมากเลยครับผมสำหรับใครเนี่ยที่อยากประกอบคอมในราคาประหยัดนะครับหรือเอาไปทำงานเล่นเกมแบบชิลๆเนี่ยตัว ซี พี ยู นี้อาจจะตอบโจทย์มากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครเนี่ยที่เอาไปประกอบเพิ่มเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะไม่เกิน หมื่นห้าพัน เลยก็ว่าได้นะเพราะมันคุ้มจริงๆครับผมสำหรับ ซี พี ยู นี้ครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ ซี พี ยู แบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วผมที่เว็บไซต์ advice ครับ dot co dot th หรือหน้าสาขาทั่วประเทศเลย รวมไปถึงสปปลาวด้วยนะครับ สามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยนะครับผมสำหรับจัดสเปคนี้นะฮะสำหรับตอนนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะผมฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ